สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์ในขณะนี้นะครับ วันนี้มาให้น้ำสิบนาทีนะครับโชย หลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยไป ได้อยู่ สี่ห้าวันนะครับก็ มาโชยน้ำเพิ่มเติมนะครับ ส่งใบ ที่ยังอ่อนอยู่นะครับให้มันให้มันมีน้ำเลี้ยงนะครับไม่งั้นมันจะเหี่ยวนะครับ ก็เลยมาส่งนะครับเมื่อวานฉีด ตอนแรกว่าจะเอ่อนึกว่าตัวเองมี สี่ยี่สี่ยี่สี่นะครับของเขาแก้ว พอไปเช็คดูที่ <laughs> โกดังแล้วอ้าวไม่มีนะครับทำหลายอย่างลืม นะครับจริงๆแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำนะครับแต่ว่าผมก็ใช้กอทิเดนเลย นะครับสามกิโลนะครับ ต่อน้ำห้าร้อยลิตรนะครับผสม แล้วก็พ่นใส่ใบเลยนะครับก็เป็นปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยละลายน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าวันสิบวันเจ็ดวันนะครับผสมทางใบ สะสมทางใบทางดินก็เดี๋ยว อีกประมาณสัก สิบวันนะครับจะผสมแล้วก็พ่นลงดินราดลงดินนะครับเอาแอร์บัสราดลงดินเลย นะครับอาราดโดยใช้ ปืนเนี่ยครับหรือว่าเอาจะอาจจะ ใช้หางเดี๋ยวดูอีกทีนึง แต่ใช้ปืนการคำนวณทรงพุ่มมันดีกว่านะครับ การปล่อยหางก็อาจจะไม่ควบคุมทิศทางไม่ได้ แต่ใช้ปืนแล้วก็ปรับเป็นแหลมๆแล้วก็พ่นในทรงพุ่มนะครับ ช่วงนี้สะสมอาหารนะครับสะสมอาหาร ปีที่แล้วนะครับวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับผมลงสารนะครับสี่ร้อยต่อน้ำสองร้อยลิตร นะครับ ปีที่แล้ว ปีนี้ก็น่าจะใช้สารตัวเดิม อัตราเดิมนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำ อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร นะครับก็ประมาณนี้ ก็มาอัปเดตให้กับผู้ที่สนใจนะครับในละแวกนี้ ได้สนได้ดูนะครับ มาช่วยน้ำสิบนาทีนะครับในเต็มทรงพุ่มเลยนะครับอาจจะล้นมั่งไม่เกินมั่งนะครับ ให้มันได้ดูดซึมเข้าไป แล้วก็เช็ควาล์วด้วยบางทีมาหรี่วาล์วไว้ท่อแตกบ้างตรวจเช็ค เพราะว่าคนตัดหญ้านี่ เอา เอาเสาของ สปริงเกอร์นะครับเห็นไหม <laughs> หลายจุดเลยนะครับผมก็จะได้เอากาวร้อนมาแปะซ่อมแซมไป เห็นไหมครับเนี่ย ทำให้ แรงอัด ของต้นถัดไปอาจจะน้อยลงนะครับด้อยด้อยลงไป ตรวจเช็คด้วยนะครับ บางทีท่อเมนก็กระจุยกระจาย ก็ตรวจเช็คความสมบูรณ์นะครับ พามาดูใบนะครับอันนี้ ใบนี้ไม่โดนแดดนะครับมันก็เลยออกจะเหลืองๆนิดนึง นะครับก็ ตัดแล้วก็แหวกตัดหญ้าแต่แล้วก็แหวกออกมานะครับอยู่กลางๆก็ แบ่งให้มันได้กลางแล้วก็บางทีก็เอาเป็นแนววิ่งรถแอร์บัสนะครับ วิ่งฝั่งนี้พ่นฝั่งนี้วิ่งฝั่งนี้พ่นฝั่งนี้นะครับ ก็ พ่น แอร์บัสก็เบาแรงไปเหมือนกันนะครับในประมาณ สามร้อยต้นนี่ก็ ถ้าพ่นมือก็เมื่อยแล้วครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มอายุมากแล้ว ห้าสิบก็ถ้ามกรานี้ก็ห้าสิบเอ็ดแล้ว นะครับอายุอายาก็น่ามากขึ้นแล้วนะครับ ก็อยากปลูกต่อนะครับแต่ว่าอายุมากไปข้างหน้าเราก็ทำให้ที่มันมีอยู่เนี่ยดีที่สุดนะครับ บางทีก็ละโมบโลภมากก็ เหนื่อยแรงเปล่าๆนะครับทำไร่ไม่สบายนะครับ ก็พอประมาณนะครับครับก็อยากได้อยู่แต่ว่า เรี่ยวแรงเราก็ถดถอยไป เราแบ่งเวลาให้ไปเที่ยวพักผ่อนบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ฝากเรื่องการทำงานนะครับ งานมันมีประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ารุ่นเราทำงาน ถ้ามันเยอะมันก็คุมไม่ไหวมันก็เหนื่อยล้าไปวันนี้ไปทำแปลงนั้นวันนี้วันนี้ไปทำแปลงนี้วันนั้นไปทำแปลงนู้นอย่างเงี้ย วนกันไปนะครับวนกันไปไม่รู้ดึก ไม่รู้จักสิ้นสุดนะครับฉะนั้นชีวิตก็ แบ่งเวลาไปเที่ยวบ้างนะครับ <laughs> ผมไปเที่ยวมาแล้วนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวสักพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้อาจจะลงสารนะครับ ลงสารอาจจะต้องพ่นมือ หรือพ่นหางอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูอีกทีนึง ถ้าพ่นมือเนี่ยก็เมื่อยเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะปล่อย ฝอยๆเข้าไป ที่หางมันนี่แหละครับ ลักษณะใบก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจับดูก่อนเนี่ยนิ่มๆนะครับเนี่ยฮะ สะสมอาหารประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าถ้าแดดดีๆมันจะเริ่มแข็งแล้วอันนี้เริ่มแข็งแล้วนี่ จับสัมผัสดูนะครับลูบไล้ดู ลูบไล้ดู บางต้นก็จะมีปลีปลีแดงมาใหม่ก็ปล่อยไปนะครับ ก็ถ้ามันรอรอรอไอ้ตัวน้องน้อย ถ้าปริมาณในสวนเนี่ยมาก ก็พ่นได้เลยนะครับพ่นปุ๋ยพ่น ตามตารางที่ท่านเคยทำมานะครับ ผมก็จะประมาณนี้ ก็ ก่อนที่ผมจะทำก็คือสะสมอาหารทางใบทางดินประมาณสองครั้งถึงสามครั้ง แล้วผมก็ ถัดมาจากวันนั้น ให้ปุ๋ยมันเจือจางดูดซึมไปสักประมาณ สองวันสามวันแล้วผมก็จะพ่นสารลงไป เพื่อให้ใบมันมันมันซับ ซับปุ๋ยซับยาที่เราพ่นไปบ้างนะครับชะลอมันบ้างมันมีจังหวะของเขาอยู่ นะครับบางทีพ่นไปพ่นพ่น เออพ่นไปบางทีใบมันรับไม่ได้อาจจะเหี่ยวเฉาไป เพราะว่าใบเขาอ่อนมากช่วงนี้ ครับ ก็วันนี้ไม่เอามาฝากแค่นี้ อ่าวันนี้น่าจะแดดเปรี้ยงนะครับใบแดดเปรี้ยงก็มันก็จะสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวไป โชยน้ำก่อนเดี๋ยวหลงลืม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายโชคดีครับ ขอให้โชคดีในการทำทุเรียนทุกท่าน สวัสดีครับ มาดูใบกัน เห็นไหม แหวง